อยากเล่นละครไหมคะ
อยากค่ะ
ทำไมไม่ได้อยากเล่นละครเหรอลูก
หนูอยากลองเป็นเหมือนพ่อบ้าง
สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ ไปฟังสาเหตุว่าทำไมน้องมะลิถึงอยากเล่นละคร รู้แล้วน้ำตาซึม ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ สำหรับน้องมะลิภาขวัญสหวงศ์ลูกสาวของแม่โบแวนด้ากับปอทฤษฎี โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นถึงความน่ารัก และพัฒนาการของน้องมะลิผ่านอินสตาแกรมของแม่โบบ่อยครั้ง โดยเราจะเห็นว่าน้องมะลิเริ่มมีความกล้าแสดงออก และเต้น cover เก่งมากๆ และล่าสุดน้องมะลิก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนว่า อยากตามรอยแบบพ่อปอ เมื่อพี่ๆถามว่าอยากเล่นละครไหม น้องมะลิกลับตอบแบบไม่ลังเลเลยว่าอยากเล่น หนูอยากเป็นเหมือนพ่อบ้าง และเคยดูผลงานของคุณพ่อแล้ว พ่อทำได้ทุกอย่างหนูก็ทำได้ด้วย พร้อมกับชมว่าคุณพ่อเล่นเก่งมาก แต่สิ่งหนึ่งที่แม่โบห่วงที่สุดก็คือสภาพจิตใจ ว่าแกร่งพอไหมที่จะอยู่ในวงการนี้ได้ ต้องรับอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาจากโลกโซเชียล ในเรื่องของดังไม่ดัง หรือประสบความสำเร็จไหมโบไม่ได้แคร์ตรงนั้น แต่โบแคร์แค่ในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า ถ้าวันหนึ่งเข้าไปแล้วเป็นคนสาธารณะแล้วมีคนมาคอมเมนต์แรง ๆ คือมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด ลูกเราจะรับไหวหรือเปล่า ลูกเราจะทนได้หรือเปล่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ห่วงที่สุด
อยากเล่นละครไหมคะ
อยากค่ะ
ทำไมไม่ได้อยากเล่นละครเหรอลูก
หนูอยากลองเป็นเหมือนพ่อบ้างค่ะ
มะลิมีโอกาสได้ดูผลงานของพ่อบ้างหรือยัง
เคยดูแล้วค่ะ พ่อทำทุกอย่างได้ หนูก็ควรจะ
คุณพ่อเล่น
ทำได้ด้วย
คุณพ่อเล่นเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ